เจ้าของบ้านบอกว่าสุดทนเหลือเกิน ทนแรกคือมีขโมยเนี่ยบุกเข้ามาขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน ทนที่สองเนี่ยบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้ได้ยังไงทำแบบนี้ใช้ไม่ได้เลย ทิ้งของบางอย่างที่ไม่ควรจะทิ้งแต่ใบ้ให้นิดนึงทั้งเหม็นทั้งสกปรก
ว้าย
ลองฟังเสียงเจ้าของบ้านค่ะ
แล้วคนร้ายมันยังทำอะไรอยู่นะ
มันถ่ายอุจจาระไว้ในห้องน้ำมีผ้าปิดไว้ด้วย
เหรอ พาปิดไว้เลย
ใช่ มันทุเรศมากเลยมันไม่โกรธให้ด้วยนะ
ไม่กด
ใช่ คือมันเสียความรู้สึกอ่ะ
อืม
มันเป็นโจรที่ใช้ไม่ได้เลยแหละ
เป็นโจรที่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆใช้ไม่ได้ตั้งแต่เป็นโจรแล้ว
จริงๆต้องใช้คำแรงกว่านี้นะอันนี้คือใช้คำซอฟต์นะใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
เออ มันเป็นโจรมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะทำไมมันทำอย่างนี้
ขึ้นเดือดเลยนางสนมเนียมจันทร์เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงกับบอกเลยอย่างที่เราได้ยินไปเมื่อกี้นะคะพฤติกรรมแบบนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าคนร้ายเนี่ยอุจจาระทิ้งไว้ไม่ยอมกดชักโครกใช้แต่ผ้าเนี่ยยังจะเอาผ้ามาปิดบังไว้อยู่นะเหมือนเอาผ้าบางๆมาปิดเอาไว้อะ
ใช่ใช่
อืม
นอกจากนี้คนร้ายยังได้รื้อสิ่งของภายในบ้านจนอยู่ในสภาพเละเทะกระจัดกระจายคนร้ายได้ทรัพย์สินไปเป็นพระเครื่องจำนวนหลายองค์แล้วก็มีเครื่องสเตนเลสค่ะแล้วก็เงินเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ที่เก็บสะสมเอาไว้เต็มถังเลยก็เอาไปด้วย
ครับ
แล้วก็มีแชมเปญที่เก็บสะสมไว้หลายขวดถูกคนร้ายขโมยไปซึ่งมูลค่าของที่ถูกขโมยไปรวมๆแล้วน่าจะประมาณ 100,000 บาทเลยนะ
โอ้
โอ้โหเยอะเลยแต่ว่าเจ้าของบ้านก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
ตังค์ไม่มีแล้ว
เอ๊ะทำไมคนร้ายเนี่ยถึงไม่ได้ลักเอาทรัพย์สินที่มีค่าอย่างเช่นพวกพระพุทธรูปโทรทัศน์หรือว่าสิ่งที่มีค่าที่ตนเองเชื่อว่าน่าจะเป็นบุญบารมีของหลวงพ่อเงินก็เลยทำให้
หยิบเจ๊ตังค์หมดตั้งครึ่งถังอ่ะ
โอ้
คนร้ายเนี่ย น่าจะ มาคนเดียวมั้งหรือไม่ก็มากันไม่กี่คนก็เลยทำให้ขนของออกไปไม่ไหว
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเขายกไม่ไหวเพราะว่าเหรียญเยอะอยู่สองบารมีหลวงพ่อก็ต้องมีอยู่ละค่ะ
อืม
หนูคนพิจิตรหลวงพ่อเงินก็มีต้องหลายองค์นะคะ
อืม
ที่เห็นอยู่พ่อพุทธชินราชมีหมดเลยค่ะพ่อเพชร
แต่พระองค์ใหญ่ไม่ได้เอาไปทั้งองค์เลยนะองค์พระพุทธรูป
คงยกไม่ไหวอะเพราะว่าของที่เขาเอาไปก็เยอะอยู่ตังค์อะเยอะมากอะ
อืม
เออก็เป็นความเชื่อของเขาอะนะว่าน่าจะเป็นเพราะบารมีนะครับ
บารมีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าจะไปเฝ้ากิจการเขามีร้านสเต็กไงที่จังหวัดพิจิตร
โอ้โหรื้อตู้แบบ เลือกพระเลยอ่ะ
ครับ
นานๆจะกลับมาที่บ้านสักครั้งหนึ่งนะคะตอนแรกไม่คิดว่าจะแจ้งความนะแต่เมื่อมันนึกขึ้นได้อุ๊ย
มันเลือก พระเอาไปอ่ะ
มีทรัพย์สินอยู่อีกนี่ที่หายไปต้องแจ้งแล้วล่ะต้องแจ้งความไว้นะคะเพื่อให้ตำรวจเนี่ยจับกุมผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นการป้องปรามไม่ให้คนร้ายเนี่ยไป
อืม
เที่ยวหน้ามาจะปิดประตูบ้านไปเลย
ก่อเหตุซ้ำอีก
ครับ
ต้องแจ้งแล้วนะเพราะว่าของหายเป็นแสนเลยนะ
ใช่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ